หากพูดถึงความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้มีเยอะมากๆ เพราะตั้งแต่สมัยโบราณมา คนไทยมักจะนิยมและบูชาวัตถุมงคล เครื่องรางและของขลังต่างๆ เพราะเชื่อกันว่าจะสามารถช่วยบันดาลหรือปกป้องรักษาให้แคล้วคลาดปลอดภัย รวมไปถึงสามารถช่วยดลบันดาลให้เกิดเรื่องดีๆขึ้นในชีวิตได้ ทั้งนี้สำหรับเครื่องรางของขลังนั้น ปัจจุบันก็มีหลากหลายมากมาย ให้คนที่มีความเชื่อในเรื่องเหล่านี้เลือกบูชากัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางของขลังที่สร้างขึ้นมาจากวัตถุ รวมไปถึงเครื่องรางของขลังจากธรรมชาติ เช่น คดหินต่างๆ เขี้ยวหมูตัน เขี้ยวเสือ ช้องหมูป่าเป็นต้น แต่สำหรับในคลิปนี้ทางรายการสามแพร่งจะมาขอพูดถึงอีกหนึ่งของความศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดมาจากสัตว์เลี้ยงที่คนไทยนิยมเลี้ยงกัน นั่นก็คือรกแมว สำหรับรกแมวนั้นก็ถือว่าเป็นของขลังจากธรรมชาติอย่างหนึ่งที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งใครที่ยังไม่เคยรู้จักหรือเคยได้ยินมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าการบูชารกแมวคืออะไร หากบูชาแล้วจะสามารถช่วยอะไรได้บ้าง และบูชาแบบไหนถึงจะถูกวิธี เดี๋ยววันนี้ทางรายการสามแพร่งจะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่ารกแมวคืออะไร รกแมวเป็นของขลังชนิดพิเศษที่ไว้เรียกโชคลาภเงินทองขั้นสูง หากินคล่องไม่ติดขัดเจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน รกแมวมหาราบเหมาะแก่ผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงการได้โชคดีได้ลาภลอยตลอดจนการทำธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองมีทรัพย์สมบัติเพิ่มพูนได้ลาภอย่างไม่คาดคิดตลอดโดยให้เก็บเอาไว้ในที่เก็บเงินเก็บทองหรือพกติดตัว รกแมวเป็นของมหัศจรรย์ประเภทหนึ่งที่จัดอยู่ในประเภทของขลังที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติจากสัตว์กล่าวคือไม่ใช่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างหรือประดิษฐ์ขึ้นมา ซึ่งคนโบราณหรือผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อกันว่าผู้ใดได้ครอบครองหรือพกพารกแมวไว้จะบันดาลโชคลาภขั้นสูงเรียกโชคเรียกลาภและยังสามารถเร่งโชคเร่งลาภเข้ามาสู่ตัวผู้ครอบครองหรือผู้พกพาอย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก มีไว้ไม่มีคำว่าจนเงินทองจะไหลมาเทมาเป็นระยะระยะไม่ขาดสาย รกแมวเป็นของหายาก เพราะแมวทุกประเภท เวลาออกลูก มันจะหลบลี้หนีไปหาที่ที่ปลอดภัยออกลูก จะไม่ค่อยได้เจอ จะเจอก็จนกว่าแม่แมวออกลูกแมวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อนี้ผู้เลี้ยงแมวจะทราบเป็นอย่างดี และเมื่อแม่แมวออกลูกแมวมาแล้ว แม่แมวจะต้องกินรกของมันจนหมด เพื่อเป็นอาหารบำรุงกำลังตอนมันออกลูกแมว ซึ่งมันเสียเลือดเป็นอย่างมาก จะไม่ค่อยได้เจอรกแมวเลย จะเจอได้ก็ต่อเมื่อแม่แมวให้รกแมวแก่เจ้าของโดยธรรมชาติ ไม่ใช่การทำเล่นๆ โบราณท่านถือว่า แม่แมวจะให้โชคลาภแก่ผู้ที่พกพารกแมวอันนี้ ผู้ที่ทำมาหากินไม่คล่อง โชคลาภไม่ค่อยมี การงานตกต่ำ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ชักหน้าไม่ถึงหลัง เป็นหนี้เป็นสิน เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ควรมีไว้พกพาติดตัวเป็นอย่างยิ่ง หรือใส่ไว้ในกระเป๋าเงินไว้เสมอๆ เงินทองจะไหลมาเทมาเป็นระยะระยะ หมดแล้วก็จะมีมาใหม่ได้เองอย่างน่ามหัศจรรย์ ดวงที่เคยตกต่ำย่อมถูกหนุนให้สูงขึ้น เหตุการณ์จะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เปรียบเสมือนเวลาลูกแมวหิว อาหารจากแม่แมวย่อมส่งต่อมาให้ลูกแมวทางสายรกเองอย่างอัตโนมัติ และพกพาไว้ป้องกัน คุ้มครองป้องกัน และแก้คุณไสย รวมทั้งสิ่งไม่ดีที่มองไม่เห็นทุกประเภท ที่ตามมารังควานราวีกับเรา โดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว ซึ่งเป็นผลทำให้ดวงของเราต้องตกต่ำ หน้าตาหมองคล้ำ ริมฝีปากดำ สติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว สมาธิสั้น ใจชอบสั่นวิววิวตลอดเวลา เหมือนคนโดนของเข้า ซึ่งรกแมวสามารถช่วยเหลือท่านได้ในเรื่องพวกนี้ เปรียบเสมือนมีรกมาแผ่กางกั้นออกมาห่อหุ้มร่างกายเราเอาไว้ในยามเมื่ออยู่ในครรภ์ของมารดา ซึ่งจะปกป้องคุ้มครองและป้องกันเราไว้ไม่ให้เป็นอันตราย ไม่ให้เราถูกกระทบกระแทก หรือกระทบกระเทือนต่อสิ่งชั่วร้ายใดๆทุกประเภท ฉันใดก็ฉันนั้น จึงถือเป็นของมหัศจรรย์ชนิดพิเศษที่มีอานุภาพแรงมากๆ มีประสบการณ์โชคโชน จึงเหมาะมากสำหรับผู้ที่อยากให้ตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญเติบโตก้าวหน้า หรือผู้ที่มีจิตใจใฝ่ทางด้านเสี่ยงโชคลาภทุกชนิด ควรมีไว้บูชาพกพาติดตัวไว้เป็นอย่างเนืองนิด ทั้งผู้ที่นิยมและศรัทธา รวมไปถึงผู้นำ นักการเมือง นักการปกครอง ผู้บังคับบัญชา หรือนักบริหารทุกระดับชั้น ข้าราชการทุกตำแหน่งทุกประเภท ไม่ว่าชั้นผู้ใหญ่ ชั้นผู้น้อย นายทหารทุกเหล่าทัพ ตำรวจ ครูบาอาจารย์ นักพูด นักขายที่ต้องหายอดลูกค้า นักเดินทางรอบโลก นักเจรจา ดารา นักร้อง นักแสดง เด็กเสี่ย ผู้ที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นทุกประเภท นักกีฬาทุกประเภท นักทำมาหากินทุกอาชีพ มนุษย์เงินเดือน ผู้ที่ต้องการเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ ผู้ที่ต้องแข่งขันกับผู้อื่น ไม่ว่าทั้งทางตรงหรือทางอ้อม ผู้ที่มีอิทธิพล ผู้ที่มีศัตรูมาก คอยจ้องคิดจะทำร้ายเราอยู่เสมอๆ พ่อค้า แม่ค้า ประชาชนทั่วไปก็ไม่ควรพลาดเช่นกัน ควรมีไว้บูชาเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นหากใครที่ทำมาค้าขายหรือหากินไม่คล่อง ดวงกำลังตก การงานถดถอย ทำอะไรก็ติดขัด ชักหน้าไม่ถึงหลัง เป็นหนี้เป็นสิน หรือเคราะห์ซ้ำกรรมซัด โบราณว่าให้พกรกแมวติดตัวไว้ จะช่วยบันดาลให้เงินทองไหลมาเทมาเป็นระยะระยะ มีใช้ไม่ขาดมือ ดวงที่เคยตกก็จะถูกหนุนนำให้สูงขึ้น โชคลาภจะเข้ามาบ่อยๆ เหตุการณ์ร้ายๆจะพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ สามารถเจรจาเข้าหาผู้ใหญ่ได้ง่าย ผู้ใหญ่จะรักและเอ็นดู ลูกน้องก็จะเชื่อฟัง ทำอะไรก็ไม่ติดขัด เอาง่ายๆ แทบทุกสายอาชีพไม่ควรที่จะพลาด ควรหามาพกติดตัวบูชากันด่วนๆ สำหรับวิธีบูชารกแมวนั้นทำอย่างไร หนึ่ง หลังจากบูชารกแมวมาแล้ว ให้ทำการตั้งชื่อให้เรียบร้อย สอง ก่อนจะนำเข้าบ้าน ให้จุดธูปขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเสียก่อน โดยใช้ธูปสิบสองดอกหรือสิบหกดอก จากนั้นให้กล่าวตามนี้ ข้าพเจ้าชื่อนายกอ อยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองสาม ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแห่งนี้ที่ปกปักรักษาบ้านของข้าพเจ้าอยู่ จงเปิดทางเข้าออกให้รกแมวชื่อตะมุตะมิ ให้เข้าออกบ้านของข้าพเจ้าได้โดยสะดวก เพื่อเสริมทรัพย์ เสริมบารมี การค้าการขาย โชคลาภ เมตตามหานิยม ขอให้เจ้าที่จงเปิดทางให้รกแมวตะมุตะมิด้วยเถิด สาม เมื่อนำเข้าบ้านแล้ว ให้หาภาชนะมาใส่ อาจจะวางไว้บนพาน และควรหาผ้าสีแดงมารองไว้ ทั้งนี้ให้เลี้ยงและบูชาด้วยน้ำ นม อาหารแมว ปลาทู หรือสิ่งที่แมวชอบกิน ซึ่งอาจจะเลี้ยงทุกวันพระ หรือประจำวันเกิดก็ได้ ขึ้นอยู่กับผู้ที่นำไปเลี้ยงบูชา นอกจากนี้เวลาไปทำบุญ ควรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยทุกครั้ง สี่ ให้พกติดตัวไว้ในกระเป๋า เวลาเดินทางไปไหนมาไหนด้วยเสมอ หากจะเจรจาค้าขาย พูดคุยกับผู้ใหญ่ หรือก่อนจะเสี่ยงโชค ก็ให้นึกถึงและบอกรกแมวที่บูชาว่า ขอให้ช่วยเรื่องนั้นๆ หรือขอให้ประสบความสำเร็จ หรืออาจจะบนด้วยปลาทูก็ได้เช่นกัน สำหรับคาถาบูชารกแมวที่ทางรายการนำมานั้น เป็นของพระอาจารย์หลวงปู่คำบุนะครับ ก่อนอื่นให้ท่านจุดธูปห้าดอก พร้อมตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดคาถาตามนี้ มะ อะ อุ มา นิ มา มา มาซื้อของเรา มารักเรา มาหาเรา มาซิมา ให้ท่องทั้งหมดเก้าจบนะครับ จากนั้นขอให้ช่วยเรื่องเงินเรื่องทอง ค้าขาย เจรจาเข้าหาผู้ใหญ่ หรือขอเรื่องต่างๆที่อยากจะให้ช่วยเป็นต้น หลังจากสำเร็จดังใจ ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการบริจาคทรัพย์หรืออาหารให้แก่สัตว์ที่ไร้ที่พึ่ง อย่างเช่น หมาหรือแมวจรที่ต้องการความช่วยเหลือหรืออดอยาก และไม่ควรรังแกหรือทำร้ายสัตว์ โดยเฉพาะแมว ทั้งนี้การบูชารกแมวก็ถือเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งที่คนโบราณล่ำลือสืบต่อกันมา ซึ่งใครจะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล รวมไปถึงหากใครที่บูชาแล้วอยากจะรวย ก็ต้องไม่ลืมที่จะขยันหมั่นเพียร ตั้งใจทำงาน ค้าขายอย่างสุจริต และหมั่นทำความดีด้วยเช่นกัน เพราะทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ผลจากการกระทำของตัวเรานั่นเอง กราบสาธุ สามแพร่ง Channel